เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย กว่าท่านแล้ว ในเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลาสำคัญนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เป็นมงคลนะครับ การเริ่มต้นวันนะครับ ที่สดใสผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความงดงามเข้มขลังด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระปิยมหาราชอันเป็นที่รักของประสบนิกรชาวสยามเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับผ่านมาบ้างแต่ถามว่าตอนนี้คงไม่มีใครนำไปใช้แล้วเหรียญนี้ใช้ได้นะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนด้วย และเป็นเหรียญที่ระลึกด้วยนะครับ แต่เหรียญนี้ที่สำคัญมากๆคือเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ห้าฉลองพระองค์ ครุยมหาจักรีนะครับ ทรงผินพักไปที่ด้านซ้ายของเหรียญครึ่งพระองค์นะครับ และส่วนของฉลองพระองค์นั้นนะครับ เหรียญนี้พิเศษมากๆเพราะว่าล้ำมาในส่วนของขอบเหรียญนะครับ ในส่วนของเนื้อสีเงินนะครับ ส่วนของฉลองพระองค์จากสีเหลืองซึ่งอยู่ในไส้เหรียญนี้ล้นออกมาที่ขอบเหรียญนะครับ ถือว่างดงามเข้มขลังมากๆ แล้วจารึกข้อความพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ผมพลิกไปให้ชมตรงขอบมีฟันเฟืองที่สลับเรียบนะครับ ฟันเฟืองที่สลับเรียบ พอพลิกไปด้านหลังนั้นที่เป็นโฟกัสสำคัญพิเศษก็คือ ตาประจำพระองค์จปรและมีพระราชลัญจกรอยู่ด้านบนนะครับ เป็นหมายเลขห้า เหนือพระราชลัญจกรประจำพระองค์นั้นนะครับ มีพระมหาวิชัยมงกุฎนะครับอยู่ด้านบน แล้วมีเลขห้านะครับอยู่ด้านข้างเป็นลายไทยนะครับ ตามที่เสียงสองข้างนะครับ พื้นนั้นสวยงามมากๆนะครับ จารึกข้อความ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแห่งวันพระราชสมภพอ่ะแห่งวันพระบรมราชสมภพ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ประเทศไทย สิบ บาทนะครับ ด้วยพระบารมีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสำคัญมากๆ ผมจะบอกเลยว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่นิยมมาก ผมมีเหรียญนี้หนึ่งเหรียญเท่านั้น มีเหรียญนี้หนึ่งเหรียญเท่านั้น และเป็นเหรียญสำคัญมากๆ และผมเรียน เอฟ ซี แล้วว่าการที่ผมจะเปิดแบ่งให้เช่าบูชานั้นนะครับ ผมต้องดูแต่ละท่านก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งนะครับการที่จะเปิดให้ท่านใดเช่าบูชานั้นจะต้องนะครับท่านนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีใจรักศรัทธางานพระเครื่องเหรียญสำคัญ วัตถุมงคลทุกรายการจริงๆนะครับผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดติดตามกดแชร์กดวิวและเท็กซ์รีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทองนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ